อ่ะแล้วก็อ่ะต่อไปมา N ไม่กระตุกนะ เอามา D เอ้ยไม่กระตุกนะ นี่ A R แล้วก็ P ไม่กระตุกเลยลูกค้า คือรถอ่ะคือถึงบางที่เขาไม่ให้ลูกค้าลองแต่ให้ลูกค้า test แบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าที่ Regent Home Car เราให้ลูกค้าลองรถได้นะ แต่ว่าที่แพทนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ พอดีรถกำลังจะออกไปเก็บงานนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้เวลาอีกหลายวัน เพราะมีลูกค้าเรียกร้องมานะคะ จริงๆเรามีถึง สอง คันนะคะ ลูกค้ามีสีบรอนซ์แล้วก็สีดำนะคะ และเราก็ยังมีปี สิบแปด สีขาวด้วยอีก หนึ่ง คันนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจรุ่นไหนก็สามารถ inbox มาสอบถามเพิ่มเติมได้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพทนะคะ และ Regent Home Car อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะแพทจะมารีวิวนะคะรถประเภท D segment นะคะ ลูกค้าก็คือ Nissan Teana นั่นเองนะคะ รถหรูระดับผู้บริหาร ซี อี โอ นะคะ ก็คันนี้นะคะเป็นรถที่ขายดีในบ้านเรามากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่น Limited เลยนะคะ ก็คือหายากในบ้านเราแล้ว เพราะว่าโฉมก่อนหน้านี้มันขายไม่ดีใช่ไหมเขาก็ไม่ขายกัน ก็คือจะเป็นรุ่นนี้แหละที่ขายดีในบ้านเรานะคะ ก็คือ แอล สามสิบสาม นั่นเองนะคะ เป็น Nissan Teana นะคะ สองจุดศูนย์ XL นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ภายในนะคะเป็น Sport Series ภายในดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Navigator คันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์นะคะ สวยงามนะคะ รอบคันนะคะ แล้วก็รถเดิมสภาพดีเกรด A พรีเมียมตามแบบฉบับของ Regent Home Car นะคะ ก็ตัวนี้นะคะด้านหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ เป็นโฉมที่บ้านเราได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้จะยังไม่มี daylight นะ ราคานะคะของเราเปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะรถประเภท D segment นะคะ ราคาป้ายแดงเนี่ยล้านกว่านะลูกค้า แต่ว่าเรามาผ่อนกันในราคาแค่ไม่ถึงหมื่นนะคะ คันนี้นะคะเขามาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้ แอล อี ดี สภาพนะคะลูกค้าภายนอกนะคะดูดีมากๆนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ แต่ว่าที่แพทนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ พอดีรถกำลังจะออกไปเก็บงานนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้เวลาอีกหลายวัน เพราะมีลูกค้าเรียกร้องมานะคะ จริงๆเรามีถึง สอง คันนะคะ ลูกค้ามีสีบรอนซ์แล้วก็สีดำนะคะ และเราก็ยังมีปี สิบแปด สีขาวด้วยอีก หนึ่ง คันนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจรุ่นไหนก็สามารถ inbox มาสอบถามเพิ่มเติมได้ แต่ว่ารถคันที่แพทมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นรถที่สภาพดีเลยค่ะ โดยรวมนะคะลูกค้าเป็นรถที่ใช้งานน้อยมากนะคะ แล้วก็เป็นยางมิชลิน ดอกยางเต็มนะคะ ลูกค้า ภายนอกเนี่ยคือสวยมาก ลูกค้าดูนี่นะคะ ยางมิชลินนะคะ แท้แล้วก็แม็กนะคะ ก็จะเป็นแม็กเดิมของเขาเลยนะคะ ตัวนี้ เอ บี เอส ดิสสี่ล้อนะคะ ดอกยางยังมีอยู่ ยางปี ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากเปลี่ยนก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ของลูกค้านะคะ คนเดิมนะคะ ค่อนข้างดูแลรถสภาพค่อนข้างดีนะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและเข้าศูนย์เช็คบริการอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะคะก็มีประวัติศูนย์นะคะ ไฟหน้าอ๋อไฟหน้า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ส่วน หูช้างนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ นี่จะเป็นแบบอย่างนี้ แอล อี ดี อ่ะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนี่จะเป็นกล้อง เห็นกล้องแบบนี้ก็คือจะกล้อง สามร้อยหกสิบ นะคะ ลูกค้า สภาพโดยรวมด้านนอกนะคะ ถือว่าดีมากนะคะ สีนะคะ ลูกค้าบางเดิม สีบางเดิม สีบรอนซ์นะคะ เป็นสีที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะ ลูกค้า เพราะว่าเป็นสีแห่งความโชคลาภ สีดูแลทำความสะอาดง่ายและสว่างนะคะ สีดูหรูดูแพงนะคะ สภาพดีอ่ะ ด้านหลังเขาก็จะเปิดโดยใช้รีโมทก็ได้ นี่หรูหราไฮโซ มีร่องรอยอารยธรรมนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาด ดูอุปกรณ์อ่ะ อุปกรณ์นะคะ ลูกค้า ยางอะไหล่นะคะ ยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะคะ แล้วก็เครื่องมือถอดล้อแม่แรงนี่ก็คือยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ทุกอย่างคือ standard เดิมหมดเลยนะคะ ลูกค้า นี่ นี่ค่อนข้างสะอาดและใหม่มากนะคะ ลูกค้าดูนี่แพทให้ดูฝากระโปรงหลังนะคะ หัวน็อตนะคะ ใหม่มากลูกค้าไม่ผ่านการทำสีมาเลยนะคะ รถเดิมเดิมมากๆนะคะ เม็ดลอนหรือว่าพวกอาร์คอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ยังเดิมหมดนะคะ เรามีทีมช่างตรวจเช็คแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามั่นใจในสภาพได้นะคะ นี่ ลูกค้าสวยมากจริงๆนะแล้วได้แพทจิกตรงนี้ให้ดู อ่ะ ซีลยางนะคะ เดิมนี่ซีลยางเดิมแท้เลยนะคะ จิกเข้านิดนึง แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบไปเราไปจิกทุกคันแล้วแบบคันคันไหนแบบยุยยุยจิกเข้าไปจนขาดอันนั้นอ่ะคือไม่ใช่นะลูกค้าอันนั้นคือไม่ใช่ แต่ว่าถ้าจิกแบบกึ่งกึ่งแบบเข้าไปแบบนี้โอเค ลูกค้าดูนี่ รอยต่อนะคะ คือเดิมเดิมนะคะ แบบนี้แนบชิดกันแบบนี้ อันนี้คือผ่านมาตรฐานโรงงานมาเลยนะคะ รถไม่มีการโดนชนท้ายมานะคะ ไม่มีนะคะ หลอดไฟก็เป็นหลอดไฟเดิมนะคะ ทุกอย่างอุปกรณ์เดิมแท้หมด นี่ลูกค้า นี่ซีลอะซีลยังดึงออกยากเลยอะ ซีลยังดึงออกยากเลย ฝาท้ายเนี่ยลูกค้าดูจากกระโปรงก็ได้อะเนี่ยพวกฝาน็อตหรือว่าพวกโครงสร้างของเขาต่างๆเนี่ยค่ะ คือไม่มีร่องรอยอารยธรรมในการอุบัติเหตุหรือการทำสีมาเลยนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการตรวจ inspection นะคะ โดยทีมงานมืออาชีพนะคะ ได้รับมาตรฐานอยู่แล้วโดยเครื่องมือนะคะ ทันสมัยแล้วก็มีใบ cer ออกให้ด้วยนะคะ นี่ฝั่งประตูด้านคนขับ แล้วก็ด้านข้างคนขับด้านหน้านะคะ ก็จะมีปุ่ม Smart Entry นะคะ กุญแจนะคะ เขาจะเป็นแบบ keyless นะลูกค้า สมมติเราล็อกรถ แล้วเราก็เปิดตัวนี้นะคะ ก็สามารถเปิดรถได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็อำนวยความสะดวกได้ค่อนข้างดีค่ะลูกค้า มาถึงภายในนะคะ ภายในอย่างที่แพทบอกนะคะ เป็นตัว X Series ใช่ไหมก็คือภายในจะเป็นสีดำนะคะ ที่รองแขนคือนุ่มมากนะคะ ที่รองแขนคือนุ่มมากก็คือเป็นหนังตรงนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะตกแต่งตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะคะ เนี่ยที่ท้องแขนตรงเนี้ยคือแพทชอบนะ ที่มันแบบว่ามันนิ่มอะ มันนิ่มมากจริงๆนะลูกค้าเวลาเราแบบว่าเอออะไรที่เราสัมผัสอะไรนุ่มๆอ่ะมันก็คือจะดีหมดนะ ภายในนะคะ ลูกค้าโอโถงกว้างขวางนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นถ้าปกติอ่ะถ้าลูกค้าสังเกตเปิดประตูมาเบาะรถอ่ะ ก็คือจะขยับออกเลยไม่ว่าแพทจะให้มันอยู่ในระดับตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ อย่างแพทเลื่อนไปข้างหน้าสุดแล้วอย่างเงี้ยแพทเปิดประตูมามันก็จะเหมือนแบบเลื่อนโดยอัตโนมัติอ่ะให้เราแบบมีทางเข้าไปนะ ระบบ push start นะคะ คือเหยียบเบรกกด push start ได้เลยอ่ะเสียงเสียงดีมากนะลูกค้าเครื่องยนต์นะคะ มีการดูแล ตลอดนะคะ เข้าศูนย์ เนี่ยลูกค้าจะเห็นว่าเฮ้ยปุ่มอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะจ๊ะนี่อันนี้คือ เสียงเตือนเซ็นเซอร์เสียงเตือนเซ็นเซอร์คือถ้าใครไม่ชอบให้มันมีเสียงอ่ะก็คือปิดตรงนี้ไปเลย จ้ะแล้วก็ Eco นะคะ ลูกค้าจะบอกว่าเฮ้ยเครื่อง สองพันอ่ะมันต้องกินน้ำมันมากแน่ๆแพทว่าอัตราการกินน้ำมันอ่ะคือไม่เถียงว่ามันกินแต่มันอยู่ในระดับที่เราพอรับได้ มันอยู่ในระดับของรถเขาเองที่มันไม่ได้แบบเฮ้ยกินมากจนเกินไป กินจนแบบว่ากินจนแบบว่ากระเป๋าเราฉีกอะไรเงี้ยแถมนะคะคันนี้ก็ยังมี Eco Car นะคะ ก็ยังช่วยให้เราประหยัดได้เพิ่มขึ้นนะคะอย่างปุ่มถัดมานะคะ ลูกค้าจะเป็นปุ่มของม่านหลังไฟฟ้าปึ๊บแล้วพอเราปิดไว้ถ้าเราปิดไว้แล้วก็เราใส่เกียร์ถอย มันก็จะลดระดับลงไปเองนะคะ และก็นี่กันถลายนะคะ นี่เป็นตัวกันถลายอ่ะแล้วพวกนี้ก็จะคือจะปรับระดับแสง ต่างๆนะจ๊ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้านี่สังเกตนี่มันจะมีไฟ คือมันจะไม่มีปุ่มอะไรนะ แต่ว่าลูกค้าให้รู้ไว้ว่า Nissan Teana นะคะเขาจะมีเอ่อ option option หนึ่งที่เวลาเปลี่ยนเลน หรือว่ามีรถมาข้างๆเขาจะมีไฟแจ้งเตือนแต่ไอแจ้งเตือน เพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แจ้งเตือนจุดอับสายตา เวลาเราขับรถไปเงี้ยเราไม่รู้อยู่แล้วเราบางทีเราไม่ทันสังเกตว่ามีรถมาข้างๆอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยถ้ามีรถมาข้างๆใกล้ระยะเรามากเกินไปอ่ะเวลาเราจะเปลี่ยนเลนอ่ะเขาจะมีแสงไฟแวบๆแวบๆเตือนเรานะคะ ภายในนะลูกค้าเข้ามานะคะ ความรู้สึกแรกนะคะของคันนี้นะลูกค้าก็คือลูกค้าจะของเรานะคะ RegentHomeCar เราจะคัดสรรรถมาให้สภาพอย่างดี เก็บงานทำความสะอาดและอบโอโซนรถนะคะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเข้ามาแล้วแบบคือมัน fresh มันเหมือนใหม่สภาพดีและล้างทำความสะอาดนะคะคันนี้ที่แพทบอกนะคะมี navigator นี่มีเนมี mem
แถมยังมีรสชาติที่
กด mem ได้กด navi info อะไรต่างๆรับสายวางสายนะคะ
ขอแนะนำ
แล้วก็แอร์นะคะ เป็นอุณหภูมิแบบปรับแยกซ้ายขวานะคะ เพิ่มลดพัดลมได้
และก็สมุนไพร
อ่ะแอร์เย็นนะคะ ลูกค้าบางท่านไปดูรถ มาแอร์ไม่เย็นเสียงไม่ดีนะคะ แล้วก็อันนี้นะ
กำลัง เป็นช่วงที่กลางวันด้วยหลายท่านอาจจะยังทานอาหารอยู่
ภายในอ่ะเดิมแท้หมดเป็น standard
แต่ต้องเตรียมตัว
เดิมๆมาเลยนะคะลูกค้าอ่ะแพทให้ test ให้น้องนั่ง
ตอนนี้ค่ะ ผัดกะเพรานะคะ เวลาจะสั่งอาหารคิดเมนูอะไรไม่ออก
ลูกค้าอยากให้พี่ test เกียร์
คนไทยส่วนใหญ่ก็จะสั่งข้าวผัดกะเพราไข่ดาว
ตัวนี้เป็นเกียร์แบบ top speed
เป็นอันดับแรกนะคะ
เขาอยากให้พี่อ่ะลองเกียร์ดูว่า
ถึงแม้จะว่าเป็นเมนูเขาเรียกว่า
เอ่อ
ว่าแหมเป็นเมนูที่
เวลาตอนเราสับเกียร์
ที่ออกก็ฉันคิดแต่คิดแต่ผัดกะเพรานะคะ
มันกระตุกไหมนะอ่ะเริ่มอ่ะพี่
ความจริงแล้ว
พี่จะใส่เกียร์ถอยก่อน
คือเมนู superfood เลยทีเดียวละค่ะเพราะว่าในกะเพรานะคะ
อ่าเกียร์ถอยนะคะ ก็คือลูกค้าที่แพทใส่เกียร์ถอยเพราะว่าจะให้ดู
มีสารเขาเรียกว่าสารโอเรนจิน
กล้องรอบคันแบบนี้นะคะนี่มีกล้องรอบคัน
ช่วยลดโอกาสการติดเชื้อของเซลล์ด้วยนะคะ
อันนี้ด้านหน้านะคะด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะคะ
ช่วยป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยจากเชื้อไวรัส แถมยังสาร
อ่ะแล้วก็อันนี้คือกล้องหลัง
ยังมีสารสำคัญที่มี
นะจ๊ะ นี่อ่ะแล้วก็อ่ะต่อไปมา N ไม่กระตุกนะ อ่ะมา D เอ้ยไม่กระตุกนะ นี่ เอ อาร์ แล้วก็ P ไม่กระตุกเลยลูกค้า คือรถอ่ะ คือถึงบางที่เขาไม่ให้ลูกค้าลอง แต่ให้ลูกค้า test แบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าที่ Regent Home Car เราให้ลูกค้าลองรถได้นะ ลูกค้าคือบางคนอ่ะเข้าไปลองแล้วแบบ เฮ้ยทำไมมันแบบกระตุกกระตุกเกินไปนะคะ แต่อันเนี้ยแพทลอง test ให้แล้วนะคะ ก็คือไม่กระตุกนะอ่ะให้ลองอีกรอบ R N เนี่ย โอ้ไม่กระตุกเลยลูกค้าดีมาก ไม่กระตุกเลยนะคะ แล้วก็สภาพดีมากแล้วก็เอ่อลูกค้าดูข้างหน้านะคะ นี่อันนี้ไมค์แบบดิจิตอลนะคะ ไม่มีไฟอะไรขึ้นต่างๆ อันนี้ไอตัวนั้นอะเป็นตัว warning นะคะ ก็คือเพราะว่าเราเปิดเราเปิดประตูอยู่ประตูอยู่มันก็เลยเตือน warning นะไมค์นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อย โลนะคะ คือรถปี สองพันสิบห้า และไมล์แสนสองถือว่าน้อยนะคะ น้อยถึงปกติ เพราะว่าโดยปกติคนทั่วไปอ่ะจะใช้รถปีละประมาณ สามหมื่น โล คันนี้ปี สองพันสิบห้า นี่ปี ยี่สิบเอ็ด แล้ว หก ปี หก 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 สอง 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 หก สาม สิบแปด อ่ะก็ยังน้อย กว่ามาตรฐานที่เขากำหนด และคันนี้สภาพดีประวัติศูนย์ตลอด และที่สำคัญเรารับประกันไมล์แท้นะลูกค้า โอเคงั้นเรามาดูรอบๆ โดยอื่นกัน เออ หลายๆ คนเขาถามว่าทำไมถึงเราถึงเลือกซื้อเทียน่ามากกว่าแบรนด์อื่นๆ นั่งแล้วทำไมรู้สึกสบาย คือแพทไปอ่านมาเจอว่าเบาะของที่เนี่ยมันเป็นตัวแบบเหมือนรองรับน้ำหนักอะมันเป็นตัวแบบรองรองรับน้ำหนักทำให้ลูกค้าแบบรู้สึกว่าการนั่งอ่ะมันสบายแล้วมันรองรับสรีระเนี่ยเบาะเขานะจะมีความใหญ่แล้วก็รองรับสรีระได้นะคะ กว้างขวางนะคะ ภายในนะคะ แล้วเบาะนุ่มหนังแท้ คือให้ความสบายนะคะ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งหลังอ่ะเดี๋ยวเราลองไปด้านหลังกัน ส่วนใหญ่นะ รถเทียน่าเขาก็จะเป็นรถแบบว่าระดับผู้บริหารใช่ป่ะ คนข้างหน้าเขาก็จะไม่ค่อยนั่งหรอกเขาจะนั่งกันข้างหลัง นี่มีที่พักแขนนะจ๊ะ มีที่รองแก้วนะคะ ปึ๊บ โอ้สบายมากนะลูกค้าแล้วก็นี่นะคะมีแอร์หลังนะคะทำให้คนนั่งหลังก็สบายเหมือนกันเพราะว่าเขามีแอร์หลังนะนี่ พวกพรมนะคะแบบพรมสั่งตัดหรือว่าพรมเดิมเขานะคะก็ยังมีอยู่นะที่พักแขนเช่นเดียวกันนุ่มเหมือนกันเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะได้พักแขนเหมือนกันนะคะนี่ไปตกแต่งด้วยลาย Kevlar เหมือนกันนะเดี๋ยวแพทนับแอร์แบ็กก่อนแอร์แบ็กนะจ๊ะหนึ่ง สองนะจ๊ะสาม สี่นะจ๊ะ แล้วก็ห้า หกนะคะหกใบนะลูกค้าแอร์แบ็กได้เยอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอู้แอร์แบ็กหกใบไม่รู้มีใต้พรมอะไรด้วยหรือเปล่าเพราะปกติบางทีก็เพราะว่าตัวสีดำมันมีแอร์แบ็กเก้าใบไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่มีเสาหน้าไม่มีนะ เสาหน้าไม่มีเสาหลังไม่มีมีเสากลาง เนี่ยลูกค้าแล้วเดี๋ยวรอดูถ้าทำความสะอาดเสร็จแล้วนะลูกค้าจะสวยกว่านี้มากๆอันนี้คือสภาพเดิมยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ชงนะคะแล้วก็ยังไม่ได้เก็บงานนะคะอันนี้คือสภาพที่รถเพิ่งเข้าเลยพอดีไปตรวจเช็คสภาพมานะคะก็รีบเอามาให้ลูกค้าได้ดูเลยเพราะว่าเดี๋ยวรถอาจจะไม่อยู่ สองสาม วันใช่ปะเดี๋ยวไม่มีคลิปให้ดูไม่มีรูปให้ดูนะจ๊ะอ่ะโอเคสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะรถ D segment หรือว่า แอล สามสิบสาม Nissan Teana คันนี้นะคะก็ สามารถติดต่อสอบถามนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมหรือว่าจะเข้ามาลอง test drive ได้นะคะลูกค้ารถเราสภาพดีอยู่แล้วนะคะเกรด A พรีเมียมรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีกอไมล์นะคะประวัติศูนย์ทุกคันสามารถเช็คได้นะคะคันนี้นะคะ Nissan Teana สองจุดศูนย์ XL ปี สองพันสิบห้า นะคะราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเพิ่มเติมหรือ inbox เข้ามาได้เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกัน โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะลูกค้าคันนี้นะคะก็เป็นฝาแบบโช้คอัพนะ อ่าผู้หญิงอย่างแพทก็คือไม่ต้องแบบว่ายกใดๆนะจ๊ะอันนี้สภาพโดยรวมคือโอเคอันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะลูกค้าขออภัยในความที่มันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะก็เดิมหมดนะคะลูกค้าฉนวนนะคะนี่ ลูกค้าจะให้ดู วันนั้นมีลูกค้ามาถามแพทว่าเอ้ยพี่ไปเจอรถคันนึงมามันมีมอกเหมือนของแพทเลยแต่ลอนน่ะทำไมมันไม่สวยเหมือนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตัวเนี้ยมันแข็งมากคือมันจิกไม่ได้คือมันเป็นสีเลยมันไม่ได้สวยแบบลอนแบบเนี้ยคือลูกค้าเขาจะบอกว่ามันมีกรรมวิธีก็คือ บางทีเขาก็ลอกสติกเกอร์เก็บไว้ก่อนทำสี บางทีอ่ะเขาก็เอาสกอตเทปอ่ะมาแปะมอกพวกบาร์โค้ดไว้แล้วก็ทำสี คือซึ่งแล้วจริงๆอ่ะเอ่อมันก็เช็คได้แหละ แต่ว่าคือของเราไม่มีไม่มีแบบนั้นนะคะ ลูกค้าไม่มีแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูหัวน็อตกัน เมื่อกี้เห็นแล้วเนาะว่าโช้คอัพนะคะ ก็คือยังดีอยู่ใช้งานได้อีกนะคะ ลูกค้า หัวน็อตนะคะ เดิมแท้หมดนะคะ เบ้าโช้คนะคะ แล้วก็นี่เห็นสีที่แต้มๆไหม ไม่มีรอยสีทำใหม่ทับนะคะ ลูกค้ารอยสีแต้มที่อยู่บนโช้คอะสีเขียวสีชมพูสีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแต้มมาจากโรงงานเลยนะคะ
มันจุด คิว ซี ว่า
อ่าเป็นจุดคิว
ว่า
ซี ว่า
อันนี้ผ่าน
คันนี้ผ่าน คิว ซี มาแล้วนะคะ แล้วเราอ่ะก็คือเป็นผู้บริโภคใช่ไหม เราก็จะเห็นแล้วว่าโอเครถมันผ่าน คิว ซี มาแล้ว และก็ยัง คิว ซี คือตั้งแต่เดิมศูนย์ไม่ได้มีการทำสีทับหรือพ่นสีทับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าเดิมแท้หมดนะคะ รถทั้งคันนี้ standard หมดเลย คือแท้จากโรงงานหมดเลยแม้กระทั่งไฟนะคะ นี่น็อตต่างๆนะคะ แต่แพทไม่เถียงนะว่าแพทจะไม่เก็บงาน เพราะว่าของเราเน้นสภาพความสวยงามนะคะ ลูกค้าแพทไม่ไม่ไม่เถียงนะว่าเฮ้ยน้องแพทบอกว่าเดิมสีแบบรถเดิมหมดเลยแพทน้องแพทจะไม่ทำสีไม่ลูกค้าแพทจะทำสีเก็บงานเป็นชิ้นเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดนะคะ เพื่อให้รถลูกค้าดูสวยงามนะคะ แต่เราไม่ได้ทำร้ายสีเดิม เราไม่ทำร้ายโครงสร้างเขานะคะ แต่เราเก็บงานให้เพื่อความสวยงามเนาะตัวนี้นะคะ ลูกค้านี่ซีลยางทุกอย่างคือดีหมดนะคะ เดี๋ยวทีนี้แพทจะทำความสะอาดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ถ่ายของเหลวเช็คยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ แล้วก็เช็คอุปกรณ์ให้ลูกค้าทุกอย่างนะคะ โอเค ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม inbox ได้นะคะ ซื้อรถที่ Regent Home Car นะลูกค้า แค่ลูกค้าเตรียมมาอย่างเดียวว่าลูกค้าชอบรถอะไรนะคะ ไม่ต้องเลือกเลยว่าเฮ้ยพี่คันนั้นจะดีไหมคันนี้จะดีไหมไม่ต้องลูกค้าที่นี่นะคะ เราคัดสรรรถมาให้นะคะ คุณภาพดีทุกคัน ขอเพียงแค่ว่าลูกค้ามีรถในใจคืออะไร คือแบบตั้งใจมาให้น้องแพทพี่ตั้งใจไปหาน้องเลยคือเทียน่าพี่จะเอาคันนี้เลยโอเค พี่แค่เลือกมาว่าพี่จะเอาสีอะไรสีขาวสีดำสีบรอนซ์พี่เลือกแค่นั้น พี่ไม่ต้องแบบสนใจเลยว่าอันนี้จะดีไหมอันนั้นจะดีไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลูกค้าไม่ต้องเลือกเลย เพราะว่าเราคัดสรรรถมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ คุณภาพดีทุกคันมีการตรวจเช็คนะคะ โดยทีมงานมืออาชีพนะคะ เราเข้ามาแบบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง เล่มโอนได้ซื้อสดก็ได้ ซื้อผ่อนก็ได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์นะคะ บริการมากมาย รองรับทุกสาขาอาชีพนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแบบขอโทษนะคะแม่ค้าแท็กซี่ทำงานโรงแรม ค้าขายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ของเรามาหมดแล้วนะคะ ทุกสาขาอาชีพแพทกล้าการันตีนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าพี่ไม่เคยมีเครดิตเลย ไม่เป็นไรค่ะ ลูกค้าไม่มีเครดิตก็ซื้อได้ ติดแบล็คลิสต์ก็ซื้อได้นะคะ ของเรานะคะ ดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาท และที่สำคัญลูกค้าไม่มีค่าบริการในการออกรถ ของเรานะคะ ไม่มีค่าบริการในการออกรถแถมโปรโมชั่นแบบจัดเต็มชุดแต่งจอทุกอย่างนะลูกค้าอยากได้อะไรก็ลองคุยกับน้องเซลล์ดูนะคะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้ของแพทนะคะ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ใครที่ผ่านมาผ่านมาแวะมาชมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะแพทกับน้องเทียน่า แอล สามสิบสาม ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ